สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะพี่น้องคะฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ ใจจะพาไปดูวันที่สามนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องคะ วันที่สามนะคะ สลับกันมาอีกแล้วนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้าจะให้จะให้เก้าและหกเด่นรอบบ่ายจะให้แปดและสี่นะคะบนมารอบเช้าสามห้าสามล่างสามสี่นะคะพี่น้องหลุดมาเข้าสี่ของรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายจะให้เด่นแปดและสี่หลุดนะคะพี่น้องบนมาหนึ่งหกหนึ่งล่าง ศูนย์สองนะคะมาเข้าหกของรอบเช้าเนาะค่ะพี่น้องปิ้นใดเนาะค่ะเนาะสลับดีขนาดนะคะช่วงนี้นะคะพี่น้องคะ ช่วงไหนที่หลุดบ่อยก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านหยุดก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยมาเอาใหม่นะคะอีกสักสองสามวันค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เด่นรอบเช้าของวันที่สี่นะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะเก้าค่ะเก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ดค่ะ ต่อรอบบ่ายค่ะพี่น้องค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และหนึ่งนะคะสี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หก สี่สอง สี่แปด สี่หนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะพี่น้องคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งสามนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะที่จะจะจับนี้นะคะ คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยนะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งนะคะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะคะ เก้า ค่ะ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง นะคะพี่น้องคะใจชอบ เก้า แปด นะคะ วันนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านชอบก็ตามได้เลย ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สี่ด้านล่าง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง เก้า นะคะพี่น้องคะเป็นยังไงค่ะ มักบ่พี่น้องคะ มักก็ ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะพี่น้อง ทั้งภาษาอีสานทั้งภาษาไทยนะคะสำหรับ ห้องนี้นะคะพี่น้องคะ เอฟ ซี บางท่านก็คงจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะพี่น้องแต่ว่า บางคนก็อาจจะชินแล้วนะคะสำหรับ เทิงเบาลาวตุกไทยไทยตุกลาวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาดูตัวเด่นนะคะ เด่นประจำวันคือเลขสามและเลขแปดนะคะ เบิ้ลประจำวันนั้นสาม สามนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ